สวัสดีค่ะทุกท่านในวันนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะพร้อมใช้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆเลยค่ะทุกท่าน เครื่องดีมากๆนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะ Mitsubishi L200 นะคะ ราคาอยู่ที่ 64,000 บาทค่ะทุกท่าน สภาพตามในรูปเลยนะคะ มีคอกสแตนเลสมาพร้อมนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะทุกท่านวิ่งได้สบายๆนะคะ ขนของได้อะไรได้นะคะ ไปค้าขายก็ดีนะคะทุกท่าน รถยนต์บ้านๆราคาเบาๆนะคะ ภายในก็สวยค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าด้วยค่ะ ช่วงล่างดีค่ะสีสวยล้อแม็ก ภาษีพรบปี 66 มีเอกสารชุดโอนครบนะคะทุกท่าน พร้อมใช้งานเลยค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายนะคะ ภายในสภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจดูรถได้ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ สามารถโทรไปคุยรายละเอียดกันก่อนได้ ถ้าถูกใจโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ